ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ป่ะใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ป่ะ oh.
แกเป็นดีสเกิร์ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาเธออยู่กับฉัน ฉันก็แค่อยากมารักอยู่กับเธอทุกวัน ยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหม ชีวิตมีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแก้มกลมเธอเป็นคนนิสัยดีเธอจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี I'm so happy we war we war อธิษฐานทุกวันขอเป็นคนสำคัญได้ไหม
เธอจะมองฉันคนเดียวไหมนะ เจอใครใครเธอก็ชมไหมนะ จริงดิ เอายังไงดีเชื่อดีหรือเปล่า
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม คนอะไรน่ารักซะจริง